ทุกท่านจ้าวันนี้ได้ฤกษ์ดีแล้ววันนี้ เรามาชมสวนองุ่นที่เราเกริ่นกันไว้นะคะว่า ถ้ายายศรีมาบ้านยายศรีจะพามาชมสวนองุ่น บ้านยายศรีมีสวนองุ่นนะคะ และวันนี้ก็ได้โอกาสทอง แต่สีอาจจะไม่ค่อยสวยเพราะแสงแดดมันใจจะหมดแล้ว ก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะ เรามาชมกันค่ะ ก่อนจะเข้าไปมาชมแปลงเพาะสตรอเบอรี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ แปลงเพาะสตรอเบอรี่นะคะ เจ้าของสวนขยันมาก เป็นผู้หญิงนะคะทุกคน ทำเองดูแลเอง เราจะเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้องุ่นมันใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกคน ยายศรีมาช้า เขาก็ตัดขายกันออกเกือบหมดแล้ว เหลือนิดเดียวนะคะทุกคน สวนนี้ผู้หญิงนะคะเป็นคนทำ ช่อนี้สวยมากเลย เขาบอกว่าเด็ดชิมได้นะ เด็ดชิมเลยพี่ ใจดีค่ะ เจ้าของสวนแบบ ขยันนะคะ เป็นสาวโสด เกษียณงานมาก็มาทำสวนองุ่น ทำเองกับมือ ไม่มีใครช่วยนะคะทุกคน ขยันมาก คล่องแคล่วว่องไวนะคะ เช้าก็ปั่นกำลังกาย ปั่นจักรยานออกกำลังกาย เสร็จแล้วมีเวลาก็มาทำสวนองุ่น ไม่มีใครมาช่วยนะคะ ทำเอง ทุกอย่าง องุ่นมีหลายสายพันธุ์ค่ะทุกคน อันนี้ก็อีกพันธุ์หนึ่งไบโอนังนะคะ อ่า ช่ออยู่ข้างบน แล้วก็จะมีลิลลี่ แล้วก็จะมีอะไรอีกนะคะ มีหลายสายพันธุ์ นี่แหละค่ะ คือผลผลิตการทำเกษตร เกี่ยวกับสวนองุ่น ซึ่งองุ่นนี้ทำยาก ทำให้เอาใจใส่จริงๆนะคะ ออร์แกนิกนะคะทุกคนไม่ได้ใช้ยาสารเคมีใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นองุ่นมันก็เลยไม่ได้อาจจะช่อไม่สวยเต็มที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น เนี่ยค่ะ เจ้าของสวนบอกชิมได้เลย ยายศรีก็จะเด็ดชิมนะคะ สักลูกดูนะคะ ชิมดู เพราะว่าวันนี้กินของหวานลงไปเยอะแล้ว เอาหนึ่งลูกนะ ทุกคน อือหือ กรอบ หวาน อร่อยนะคะ คนนี้คือเจ้าของสวนนะคะทุกคน เนี่ย มันต้องอยู่ในที่เย็น ปกติองุ่นจะชอบอากาศเย็น แต่แถวบ้านยายศรีเนี่ยอากาศร้อนนะคะ แต่ก็ออกลูกผลผลิตเหมือนกัน ขึ้นอยู่ที่การดูแลเอาใจใส่นะคะทุกคน นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเดินชมก่อนนะคะทุกคน มันหมดแล้วเหลือนิดเดียว เมื่อก่อนนี้ออกดกระยะเลยค่ะ พวงระยะเลย ออกดกนะ เออ เนี่ย นี่ ไหมคะทุกคน ลูกไก่จะหมดแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้มีโอกาสมาชมแล้ว นี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็พาชมสวนองุ่นนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ เอาไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะคะ อันนี้ลินลี่เจ้าของสวนเอามาให้ชิมนะคะทุกคน ลินลี่นี่จะกลิ่นหอม หอมละมุน หอมเย็นๆนะคะ กลิ่นหอมละมุน หวาน หวานละมุนลิ้นนะคะ หวานแบบธรรมชาติธรรมชาติเด้อ อ่า ให้ชมเฉพาะที่มีลูกนะคะทุกคน